ว่าการยิงแอดเนี่ยเราต้องตั้งค่าอะไรบ้าง มีอะไรที่ต้องดูบ้าง แล้วก็ทำให้เราสามารถเข้าสู่กลุ่มเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ อีกทั้งเรายังได้ใช้เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นสำหรับบางท่านที่ยังใช้บริการเอเจนซี่อยู่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยค่ะ เพราะว่าเราก็สามารถตั้งค่าเองทำเองได้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ด้วยเราเองค่ะ ส่วนเรื่องคู่สัญญาค่ะก็คือมีประโยชน์มากค่ะ เพราะว่าทำให้ได้รู้ถึงขั้นตอนแล้วก็เอกสารที่เราต้องเตรียมไปค่ะ อีกทั้งยังรู้ถึงเทคนิคที่เราจะสามารถไปใช้ในการเจรจากับคู่สัญญาค่ะ
คุณหมอรู้จักคอร์สนี้ได้อย่างไรคะ
ค่ะก็ทราบคอร์สนี้ได้จากเลื่อน Facebook ค่ะ เลื่อนผ่านแล้วก็เห็นทั้งวันเลยค่ะ เห็นจนสงสัยว่าเอ๊ะเขาสอนอะไรค่ะ ก็เลยกดติดตามแล้วก็พอกดติดตามเท่านั้นค่ะ เห็นทั้งวันเลยค่ะ ทุกวันก็เลยต้องเรียนแล้วล่ะค่ะ ถ้าใครสนใจก็สามารถมาเรียนได้นะคะ แนะนำเลย